I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอไล่ bet ไปเลย ก็ตอนนี้นะครับทำคอนเทนต์อยู่นะทุนหน้าสิบนะครับอ่ะโอเคมามาดูกันเลยนะครับสำหรับทุนหน้าสิบว่าผมจะไล่ bet ได้หรือเปล่านะครับก็ทำเป็นรอบที่ห้าที่หกแล้วนะรอบนี้นะโอ้โหโดนยับยับเลยวัยรุ่นเออเพราะว่าทุนมันน้อยไปนะฮะ ก็ห้าหกรอบเลยนะผมทำอยู่เนี่ยเจ็บคอไปแล้วเนี่ยเออภาพสดทุกคลิปนะครับ มาขอไล่ไป bet ห้าก่อนแล้วกัน ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากดูเกมอะไรนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็คลิปนี้แจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนนะครับฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่าดูวายมานะครับกวนซ่องปังจริงๆเลยนะครับผมนะ <laughs> เฮ้ยเหลือสามสิบเล็กโอ้ยนายเจ็บคอฟรีอีกแล้วกูบอกปอบเอ้ยดูมัน เออเอมาเอมาเอมาโอ้โห เกินไปวะนะ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เอาแล้ว โอ้โหไม่รอดเลยวะเนี่ยบักปอบเอ้ย เกิน โอ้โหเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ยบักปอบเอ้ยบักปอบ <laughs> โอ้โหไม่คอมโบต่อนะครับ อ่ะขอสวยๆหน่อยเออโอ้โห คิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ก็ตามนั้นไม่รอดนะครับโอ้โหเกินไปนะครับมาโอเคเดี๋ยวผมไปใส่มาใหม่นะขี้เกียจตัดคลิปแล้วนะครับทุกคนนะมาข้ามไปเลยนะครับ อ่ะโอเคมาไปเติมใส่มาอีกแล้วนะครับผมนะเติมกันกรอนนะครับนะโอ้โหบักปอบเอ้ย เอามาไปเบสห้าเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหหัวจะปวดนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าทุนห้าสิบแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันโดนอีกผมไปใส่มาอีกนะครับ <laughs> ขี้เกียจเข้าเข้าออกแล้วนะ โอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับสี่ห้ารอบแล้วนะ โอ้โหดูรอบนี้จะรอดอีกไหมเนี่ยโอ้ยบักปอบเงยน้ำตาจะไหลสงสารกันบ้างเถอะเออโดนอีกแล้ว อ่ะโอเคอะไรต่อเจมาลูกเออสวย <laughs> หกสิบเก้านะครับเฮ้ย เฮ้ยมาหน่อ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 ย บึ๊บเออเต็มกาลาเบลนะครับนะ โอ้โหหัวจะปวดนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับผมอ่ะโอเคจัดไปนะครับผมวัยรุ่น อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับวัยรุ่นนะ อ่ามา แล้วก็ได้มาสิบหมุนนะครับโอ้หวานเจี๊ยบนะครับนะ อ่าสวยครับมา เออยาวไปยาวไป อ่าโอเคนะครับ คูณกำลังดีนะครับผม อ่ะโจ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 อะไรต่อเคอ่าเออซูชิมาช่องหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหเฮ้ย ตั้งซูชิมานะอย่างสวยนะ ดีไม่ดีเกิดนะครับ <laughs> โอ้โหเหมือนจะรันทดยังไงก็ไม่รู้นะครับอ่ะโอเค เออ เฮ้ยไหลดีจัดนะ ถือว่าไหลดีนะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับหวานเจี๊ยบไปรุ่นกดหยุดไปเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับผมเออรู้เรื่องนะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับเอามาดิ อ่ะโอเคนะครับ มาสวย เออเออรู้เรื่องนะครับ อ่ะโอเคนะครับกดหยุดไปเลยนะครับผมนะหนึ่งร้อยนะครับผมหวานเจี๊ยบเออ โอ้โห อ่ะโอเคนะครับสิบหมุนนะครับก็จบกันมาที่เท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบห้านะครับผมวัยรุ่นเออ อ่ะมา รออะไรเราซื้อไปเลยนะครับมาโอ้โหไม่พอนี่ว่ะ มันไม่พอนะวัยรุ่นนะก็ขอซื้อเบสเจ็ดแล้วกัน เบสเจ็ดน่าจะพอนะน่าจะห้าร้อยยี่สิบห้านะ อ่ะมา กดหยุดไปเลยนะครับเออ ก็จะมาสวยๆบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ โอ้โห มาอย่างนี้ก็น้ำตาจะไหลเดี๋ยวครับผม <laughs> อ่ะโอเคจะรอเอ้ยสวยสวยเออเคโอ้โหเอ อ่ะ มากดหยุดไปเลยนะครับหกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผมเออซุปเปอร์นะครับ อ่ะโอเคอะไรต่อโอ้โห สวยครับอะไรต่อเออ มาบก็ไปนะครับสิบเอ็ดเออไหลไปไหลไปโจโจ โอ้โห อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับโอ้โหถ้าคุณมึงจะมาทำเพื่ออะไรวะเนี้ย อ่ะโอเคนะครับสิบหมุนนะครับ ก็จบกันมาที่เท่าไหร่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับผมวัยรุ่นเออได้อยู่ได้อยู่ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเออทุนหน้าสิบนะครับดันมาถึงแปดร้อยเนาะก็ถือว่าสวยอยู่เออ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ